ปาดหอยไหลอีหลี พี่น้องพี่น้องหอยหอย หมองนี้คักอีหลี สุดยอดเป็นร้อยหมองนี้ สวัสดีค่ะ เมื่อนี้แอนสิพาพี่น้องไปเก็บหอยค่ะ ไปหาหอย ประเทศไอซ์แลนด์จ้ะ หาหอยหากระปูด้วยจ้ะ นี่ อุปกรณ์หาหอยเฮามีกระคุ กระคุใบหนึ่งกับน้ำ กับถุงมือเนาะจ้ะ ไปหาหอยทะเลพูน บ่ไกลจากบ้านจ้ะย่างเอาค่ะ อากาศดีมันนี่ยี่สิบองศา ฮ้อนค่ะฮ้อน ย่างมานี่ก็ฮ้อนเอาจ้ะ เบิงเฮามีผู้รวมทางอยู่สามคนจ้ะ ยายมาคุณยายกับคุณน้าจ้ะ เรา พาผู้เฒ่ามาย่างออกกำลังกาย หาหอย เบิงอุปกรณ์หาหอยพุทกะคุคนละใบจ้า ตอนนี้เขาก็มาถึงที่เก็บหอยแล้วค่ะ อ้าวกำลังลงค่ะ สาลายมีบ่หอยนี่ อยู่ตรงนี้ไม่มี ต้องลงไปอีกค่ะ ลงอีกเลิกๆมันจะมี โอ้ย เห็นหอยแล้วจ้าพี่น้อง นี่ ได้หอยแล้วจ้า นี่หอยจูบไอซ์แลนด์นะจ้านี่ หอยหวาน หอยหวาน สองหน่วย โอน ได้อีกแล้ว โอ้ย พี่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  ได้และจ้า สามหน่วย
จบการแสดงก่อนเก็บหอยก่อนเขาจะได้ลื่น
โอ้ยสี่หน่วย ห้าหน่วยอู้ได้ห้าหน่วยแล้ว
ฮะเอ็น เอ็นมาน้ำหลังเอ็นได้หาหน่วยเลยได้บาทนี่
เปิดโขดหินออกจ้าพี่น้อง มันจะอยู่ในโขดหินแล้วจ้า
โอ้ย
หอย หอยบ้านนี้ หอยทะเล มีบออ้อนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เปิดสาลายออกเขายังสิเห็นแล้วจ้านี่ มันกดปวดเกตเปียดอยู่ นี่
หอยจริงคือบ่เห็น
เห็นแล้ว กระปูไปตำ
ส้มตำปูสดสด ใส่ยั่วยั่วเลย
มาเบิ่งเด้อจ้าเบิ่งก่อนนี่เด้อจ้ามันสิมีอยู่บ่
ส้มตำปูตายปูตาย
ก่อนนี่ไงนี่
เอาไป
โอ้ยเห็นกระปูใหญ่คือกันจ้าพี่น้องนี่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  นี่นี่นี่เห็นบ่ มาสิหนีบมือมือให้จังไหนนี่ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ ได้แล้วค่ะนี่กระปูกระปู น้องปลูน้องปลู หากระไรแค่นี้นึงจ้ะ หาต่อไปเรื่อยๆ หาต่อไปเรื่อยๆโอ้นี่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 ตัวนึง นั่นจะไปก่อนต้องฝ้าวจับเอามัน ไปไปแล้ว
แบบนี้ล่ะนี่เด้
เฮ็ดจังไดวิธีหาปูโอ้
นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
นี่เจอ่แล้วกระปู
นี อ้า กัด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 
กระปูหนีบมือ
โอ้ยป้าแล้วล่ะ
ง่ายก้อนหินออก
เอ้อ
นี่ก็เล่นไม่จิบนี่ปู
กัดขักเนาะ
ปูอ่อนน่ะนี่ บ่เอามันอ่อน โอ้นี่นี่นี่เอาก็อ่อนจังสิ
ปูเนียม <laughs> มันหลอกค่ะ
มันหลอกค่ะ เอาตัวใหญ่ๆคมกันมาเบิ่งก็ดู
ก็เลย โคมกันบ่พอจักโตโอ้ได้เลยโตดึง หักบ่โคม
โอ้ตัวใหญ่อยู่จ้านี่ตัวใหญ่อยู่ น่ะ
ได้ไปแล้วหนึ่งแต้ม
อ๋อ ตัวใหญ่อยู่บนปูคนบ้านมันคือหาเก่งแต่จ้าผู้รู้ปูคน
น่ะนี่ ได้ลายแล้ว
ได้หลายอยู่ บนของเฮาด้วยนี่
<laughs>
ของเฮาปูลูกมัน
นี่โอ้ยแอนได้ตัวนี้ก็ตายแหม
เออ
เป็นยังวะ
ปูลูกมัน
ไม่ตาย
เออนี่มือ นี่คนนี้ก็คุ
ไม่เสียดายเนาะมันก็ตาย
ตาย
ไม่น่าเลย โอ้ยอย่าขวัดก้นนี่ได้เลยย่านนี้อยู่ก็ขวัดกินได้
โอ้มันใหญ่โพด
บ่มันคู่มันอยู่ในนี่บ่ เอามีเหรอแอนนี่
ฮะ
นี่
โอ้
บ่เสียแห้งงัด
เอาเอาเอา
แอลรถแอลลุยไปนี่
<laughs> งัดก้อนหินใหญ่พอ โอ้ พี่น้องเอ้ย หาจังไดจะสิได้แกงได้ออมนี่ หาก็ได้ปูสิบโตนึง
เรื่อยเรื่อย หาไปเรื่อยเฮียก็ได้
ที่หาปู ประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ
หาผักหาแน่
หาคักหาแน่จะกลมจะเงยจะคาน จะขวัด
บุมีบุมี
ช่วงนี้ช่วงโควิดจ้าเฮาก็มาหาอยู่หากินคือเก่า
นี่ก็ลูกมัน
หาเก็บหอยเก็บปูหาตกปูตกปลา เมื่อนี้พักตกปลาไปสักก้อนมือหนึ่ง ก็เลยมาเก็บปู อยู่ข้างทะเลค่ะ
เออเออ บ่เอาลายดอกเอาเต็มขู่กับพ่อ
บ่เอาหลายดอกเพิ่นว่าเอาเต็มคู่นี่ก็พอ <laughs> นี่ก้อนนี้เป็นตามีนี่นี่
ใส
ก้อ่นนี้ คือมันแน่นโพดบ่ หันดิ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 
ได้แล้ว
ตายเรื่อยๆๆออก
หนึ่งตัว งัดงัด มันแจกมันถูกนี่เด้ น่ะ
บ่มีอีหลี ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นว่ามันแจกมันก็บ่มี
นี่เด้แอน แอน
โอ้หมานจ้าหมานกับปูอีกแล้ว
ตัวโต เออเออ
ก็ได้แต่ตัวใหญ่แท้ เอาเลยแต่ลูกกระจอดมัน
นี่ตัวนี้ก็ได้อีกแล้ว
นี่ เอาก็เอาแต่ลูกมันดอกเฮานี่
ทั้งแม่ทั้งลูกเอาเบิดมาจะเห็น ว่าจะ
แต่ตะมีอยู่นี่เอาไหม
ว้าเจอแล้วเจอแล้ว นี
ใหญ่อีกแล้วเพิ่นได้ใหญ่อีกแล้วจ้า
่ อะไรดอกนี่
นาโน่ได้สุดสิเต็มคู่แล้วนี่
จักบ่อยากนุ่มนุ่มนุ่มก็อย่า เมื่อไหร่มันแข็ง
ตัวใหญ่ก็เอาลูกหนุ่ม
เนาะ
พี่น้องเห็นหอยแล้วจ้า ชึบชึบ นี่มันอยู่ในโขดหินนี่ นี่ เบิ้งจ้าเบิ้ง นี่ตัวนึง นี่ มันอยู่ในโขดหินมันอยู่ในโขดหิน โอ้โขดหินนี่หลายขนาดค่ะ อุ้ยสิบตัว สิบตัวอยู่นี่
อ๋อ ว่างเลย
เก็บเอาเก็บเอา
นี่นี่ ลืมแล้ว
สาม ห้า หก หกตัว หาตัวข้างนี่ เจ็ด นี่บ่ เจ็ดตัว แปด แปดตัวจ้ะ
วันนี้ปูเยอะมากเลย
ปูเยอะเพิ่นว่า ปูเยอะมากเลย แต่หอยนี่หายากมากเลย
หอยยังไม่ไปหาเลย หาปูก่อนค่อยไปหาหอย
หาปูก่อน
นี่ไง
ได้เจ็ดตัวค่ะ ได้หอยเจ็ดตัว
ก็เอา
โอ้ ปาด ปาดหอยไหลนี่ พี่น้องก้อนหินก้อนนี้ ก้อนหินทองคำปาดผูกมองเดียวอ้อมเลยนึงคุณอะ
ปวดเนาะ
ต้องหาเอาจากสี่ตัวนี่เนาะคุณอะ ปาด พี่น้องพี่น้องหอยหอย มองนี่คักอิลิ สุดยอดเป็นร้อยมองนี่ คุณนะ โอ้ย เอาเก็บเก็บเก็บ
นี่คือรอยใหญ่ๆเนาะ
เก็บเก็บจ้าเก็บเอา
พี่แอนนะพี่ก็บริธรรมดาเด้พี่พี่พี่
โอ้ย
มันลายเขาหมดในพี่น่ะ
เก็บเบิ่งดูทางผุนดู
นี่นี่มาเบิ่งหูนี่นี่
ในหลืบนี่ก็หลาย
พุ่น
โมยพอเลยมองเดียวนี่ หลายอีหลีจ้าพี่น้อง
ลายค่ะ
เอาเก็บเก็บเก็บ
นี่นี่มันมีอันนี้แอนนี่ มันมีแค่นต้นนี่มันเลยมีหอยลาย
นี่ นี่บ่หานมัน
อันน่ะ อาหารมัน เก็บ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 โอ้
เอาเอาเก็บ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 
ยโอ้โหหอยหอยหอย
เก็บหอย พอแล้วมันนี่มัน
ย่างมาพ่อใส่
ย่างมากกับพ่อพอด
สุดยอดอีหลี
ี
เอากระปูมาโตนึงอีกบ่นี้
ปวด
เอาตายโอ้บ่ตาย
โอ้ยกระปูบ่
<laughs>
เอาเก็บเก็บเก็บ
โอ้ แค่นต้นมันลายนี่
ไม่กินอันนี้เนาะ
เออห้าอาหารนั่นนี่
เออ
โอ้คัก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 
คักคักจ้าคักโอ้ย น้องเอ
ได้จัก้ซามโขดก็เอา
ย เก็บหอยขึ้นมาแล้วจ้าพี่น้องมาเบิ่งหอยกระปู
เอานี่
นี่ของยายแหล่อันนี้ พอได้อยู่ได้กินแรงอยู่จ้านี่ของนาโน่ได้หลายนี่ มีแต่หอยใหญ่ๆปูใหญ่ๆอ้าว เมื่อบ้านก้อนบะนี่เมื่อออมหอยก้อนบะนี่ พอได้อยู่ได้กินแล้วเนาะจ้าบ๊ายบาย